สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับผม EP นี้ครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้า นำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันอังคารที่ 24 นะครับวันอังคารที่ 24 เดือน มิถุนายน 2568 ครับ เช้านี้จะพามาอัปเดตดอกลำโพงนะครับมือสองนะครับตัวนี้ เป็นดอกลำโพงมือสอง เป็นสินค้ามือสองนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา power amp เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งดอกลำโพงนะครับผม สินค้าต่างๆนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นในส่วนของดอกลำโพง 18 นิ้ว PR นะครับเหลืออยู่ 2 ดอกนะครับสำหรับดอก PR โครงหล่อ ตัวนี้ตูดเรียบนะครับตัวนี้จะเป็นตูดเรียบๆสวยๆนะครับผม ให้ชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้โครงหล่อนะครับ ตัวนี้จะติดสติกเกอร์ตัว 1,500 วัตต์มานะครับแต่กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ 1,200 วัตต์เท่ากันนะครับ ดอกละตัวนี้จะอยู่ที่ดอกละ 2,500 บาทนะครับ ดอกละ 2,500 บาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็เป็นตัวโครงหล่อ เป็นทรง Challenger ครับตัวนี้มีเข้ามา2ดอกครับตัวนี้ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ ยังอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ 2,700 บาทนะครับสภาพ 99% เลยนะครับตัวนี้ของใหม่ราคาอยู่ที่ 3,300 ถึง 3,500 นะครับ แล้วแต่ บางร้านจะจำหน่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราขายมือสองสภาพใหม่นะครับขายอยู่ที่ 2,700 บาทรวมจัดส่งให้นะครับมีอยู่2ดอกนะครับเดิมๆนะครับสภาพ 99% เลยใครที่ยังมองหาดอก 18 นิ้วสภาพสวยๆนะครับแม่เหล็ก2ชั้น40 มิลนะครับผมกำลังวัตต์จะติดสติกเกอร์ตัว 1,500 วัตต์มานะครับตัวนี้ 1,500 วัตต์ ที่ไว้4นะครับตัวนี้ที่8โอห์มนะครับสำหรับไว้คอย4นิ้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็จะเป็นดอก Nexon นะครับ Nexon โค้งหล่อนะครับมีอยู่3ดอกนะครับ ตัวนี้2ดอกแล้วก็อีก1ดอกตัวนี้นะครับผมมีอยู่3ดอกสำหรับดอก Nexon สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปากแหลมนะครับปากแหลมมีเยอะนะครับ นี่ เยอะ ดอก12นิ้ว 300S นะครับ22 300S เหลืออยู่4ดอกนะครับ ตัวนี้น่าจะลูกค้าน่าจะ ติดจองแล้วนะครับอันนี้ ติดจองแล้วรอลูกค้ามารับนะครับแล้วเป็นดอก18นิ้วตัวนี้ดอก18นิ้ว ดอกโมมานะครับตัวนี้ไว้5นะครับแรงๆดอกละ 3,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ส่วนปากก็มีเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวรองรับในส่วนของ unit ตัวตูด750นะครับมีเยอะนะครับ แบบเกลียวก็มีนะครับผม แล้วแต่ ท่านไหนที่ ชื่นชอบตัวไหนนะครับแวะเข้ามารับชมได้มือสองนะครับราคาถูกๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ200บาทนะครับปากละ200บาทถึง800บาทนะครับผม แล้วแต่ ทรงนะครับแล้วแต่ แบบนะครับผมที่ลูกค้าต้องการตัวไหนก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของโซน power amp บ้างนะครับผม power amp อีกโซนหนึ่งนะครับ ครับผมส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของชุดเครื่องปรุงนะครับไปชุดเครื่องปรุงก่อนนะครับใครที่ยังมองหาชุดเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นคอร์สนะครับผม คอร์ส มีเยอะนะครับคอมเพรสเซอร์ก็มีนะครับผม EQ นะครับผม EQ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้จะเป็นของมหาจักรนะครับ ตัวนี้เป็นมหาจักร มีหนึ่งตัวนะครับหน้าสีขาวนะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับใครที่ยังมองหาคอมเพรสเซอร์ตัวมหาจักรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว แล้วสองตัวนะครับตัว 3,500 บาท ตัวนี้ก็มหาจักรเหมือนกันสำหรับตัวนี้ ตัวสีดำก็มหาจักรนะครับผม EQ นะครับผม EQ ตัวละ 2,300 บาทนะสำหรับ EQ ตัวสไลด์ก้านยาวนะครับส่วนตัวนี้นะครับ Modify ตัวนี้ 1,800 บาทนะครับผมสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็นมือหนึ่งก็มีนะครับมือหนึ่งเป็นของแบรนด์ Microtech นะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,990 บาทนะครับสำหรับตัว EQ นะครับ Equalizer นะครับท่านที่สนใจตัวไหนไม่ว่าจะเป็นปีนะครับ ปีแยก sub bass มีคาราโอเกะมีเยอะนะครับเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกนอกนะครับผมของ Alesis นะครับ Microverb นะครับผม เยอะนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp ครับ Power Amp ก็จะมีตัวนี่ตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Power Amp ขึ้นรถแห่นะครับแอมรถแห่ของแบรนด์ Trigger Sound นะครับใครที่สนใจนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับผม 5,000 กับอีก 700 บาทนะครับก็จะเป็น Power Amp รุ่นเก่าๆบ้างนะครับก็มีนะครับมีจำหน่ายใครที่สนใจเราลักไว้นะครับไม่ว่าเป็น Modify นะครับ Modify ME 300 ก็มีครับตัวนี้ ME 300เป็น Tekna นะครับ Tekna ตัว PA 2000 RS นะครับตอนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับสนใจแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับโรเยนนะครับโรเยนตัว200 วัตต์ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับผมสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้แวะเข้ามาเลือกชมได้ 095-224-6497 นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็อีกเบอร์ผมนะครับ 087-421-7464 ครับฝากพี่ๆสมาชิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่องทาง Facebook ก็พิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอนะครับแอมกิฟนะครับแอมกิฟ4 Channel ตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ A-Lab นะครับ A-Lab ก็มีนะครับ A-Lab เป็นตัว 4.2 นะครับ 12,500 บาทนะครับ QSC 2422นะครับตัวนี้ 13,500 บาทนะครับต่อแท่นนะครับตัวนี้แท้นะครับผม สำหรับ AJ นะครับ AJ 3000 VZ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ 7,900 บาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha แท้นะครับ P 7000S นะครับสำหรับตัวนี้ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับ จะย้อนแสงหน่อย โอเคนะครับลายนี้นะครับผม AJ 3000 VZ ตัวนี้ใช้งานปกติเดิมๆเลยนะครับ 7,900 บาทนะครับ Yamaha ก็มีนะครับตัว Yamaha สำหรับ EP นี้นะครับท่านไหนที่สนใจตัวไหนก็สอบถามตามเบอร์ที่ผมแจ้งเลยนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ